สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของ มิวสิคเดอะซัน นะคะ วันนี้มิวจะมาทำนายดวงภาพรวมในช่วงเดือนมกราคม 2568 ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนรวมไปจนถึงผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการดูดวงในวันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวม มิวไม่ได้เจาะจงดวงใครเพียงดวงเดียว เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งตรงและไม่ตรงบ้างนะคะคำทำนายไหนที่ตรงไม่ว่าจะดีหรือว่าไม่ดีให้คุณนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวของคุณเอง ส่วนคำทำนายไหนที่ไม่ตรงให้ปล่อยผ่านได้เลย นั่นแปลว่าไม่ใช่ดวงของคุณค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับมิวถูกใจสไตล์การดูดวงแบบมิวนะคะ เดี๋ยวมิวจะใส่ข้อมูลไว้ให้ด้านขวาบนนี้ สามารถทักหามิวได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และถ้าใครนะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นค่าครูเป็นแรงบันดาลใจให้มิวได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับทุกคนได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการสับไพ่และเลือกไพ่ให้กับชาวราศีเมถุนกันทั้งหมด 10 ใบนะคะ ดวงของคุณในช่วงเดือนมกราคม 2568 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะ ตั้งสมาธิเลือกไพ่ไปพร้อมกันนะคะ ใบที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ เรามาดูดวงของชาวราศีเมถุนกัน ว้าว ใบแรกมา The World เลยนะคะ อ่ะ ใบที่ 2 นะคะ ใบที่ 3 ใบที่ 4 โอ้ Wheel of Fortune ก็ขึ้นมานะ ใบที่ 5 นะคะ ใบที่ 6 ใบที่ 7 ใบที่ 8 ใบที่ 9 และใบที่ 10โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่าดวงของคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้นะ ถือเป็นช่วงจังหวะเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ บวกกับไพ่ The Tower ก็ขึ้นมาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันนะคะ ไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานที่พักอาศัยสถานที่ทำงานนะคะ อยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินนะคะ มีเรื่องเสียเงินก้อนใหญ่นะ ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่เกิดการพลิกผันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เรามาดูกันในตำแหน่งแรกกันดีกว่า ในเรื่องของหน้าที่การงานสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ถ้าคุณมีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ มิวมองว่าในช่วงนี้คุณมีแนวโน้มที่จะได้ปรับเลื่อนขั้นตำแหน่ง หรือได้โยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เห็นไหม ไพ่ขึ้นมาแบบดีหมดเลยนะคะคุณจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะมิวมองว่ามันน่าจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะคะไม่เกินเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่2เป็นต้นไปค่ะจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะเงินจากการทำงานนะคะสิ่งใดที่คุณรอคอยอยู่มีแนวโน้มที่จะสมหวังอย่างที่ตั้งใจถ้าท่านใดอยากลองเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ได้มาแล้วนะส่วนถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังไม่มีงานเลยนะรองานอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะได้งานแต่เป็นงานที่ค่อนข้างเดินทางไกลนิดนึงนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและเหมาะสมกับดวงชะตาของคุณมากๆนะคะในส่วนถัดมานะนั่นก็คือในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานอื่นๆนะงานเสริมเพิ่มเติมนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและโดดเด่นสุดๆเลยจะมีผลกำไรเข้ามาให้คุณได้กอบโกยนะคะถือเป็นช่วงที่คุณจะได้ขยับขยายเพิ่มเติมด้วยในเรื่องของงานเสริมงานอื่นๆที่คุณมีอยู่นะแล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะรวยจากการลงทุนนะคะยิ่งถ้าคุณลงทุนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะเรื่องหุ้นนะแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือว่ามูลนิธิใดๆก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะโดยภาพรวมแล้วค่ะช่วงเดือนมกราคมถือว่าเป็นดวงแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมถุนเลยนะถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรนะมิวอยากให้คุณเนี่ยตั้งใจทำและเริ่มลงมือทำในช่วงเดือนนี้นะคะจะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากๆนะขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนนะคะหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดการสำเร็จแบบไม่ทันตั้งตัวคุณอาจจะคิดหวังแค่นิดหน่อยอะแต่สุดท้ายแล้วค่ะพลังจากจักรวาลหรือว่าความสำเร็จใดๆที่มันอยู่ในช่วงจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะเนี่ยจะช่วยเสริมดวงของคุณให้ประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ในช่วงนี้ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะคะเน้นทำลงมือทำให้มากๆนะจะส่งผลที่ดีสำหรับตัวของคุณเองนะคะถัดมาในเรื่องของการเงินกันบ้างในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะดูรุนแรงนิดนึงนะคะเนื่องจากดวงการงานมันเป็นไปในทิศทางที่ดีใช่ไหมในเรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะสวนทางกันนิดนึงคือมีเงินเข้ามาเยอะแต่จะต้องหมดเงินออกไปเยอะเช่นกันนะคะอาจจะหมดไปกับเรื่องที่มันแบบว่าไม่สามารถควบคุมได้นะคะการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะคดีความหนี้สินหรือว่าใดๆก็ตามที่คุณเข้าไปพัวพันนะคะเกี่ยวกับเอกสารต่างๆเนี่ยอาจจะหมดเงินไปกับในส่วนนี้ได้ด้วยรวมไปจนถึงอาจจะได้ใช้เงินนะคะเสียเงินก้อนใหญ่ไปกับเรื่องที่พักอาศัยนะเพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยขึ้นมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นในเรื่องของที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นเกิดว่าคุณเคยกู้ยืมเอาไว้นะคะเคยทำเรื่องในการซื้อบ้านซื้อคอนโดนะซื้อห้องต่างๆเนี่ยเอาไว้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะได้มาในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยนะคะทุกอย่างมันจะดูแบบรวดเร็วดูแบบว่าเกินความคาดหมายของคุณมากๆนะแต่ว่าในส่วนของเรื่องเงินเนี่ยมิวมองว่าคุณยังคงมีเงินหมุนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะจะมาจากงานหลักของคุณเองมาจากการบริหารจัดการเงินในช่วงที่ผ่านมาของคุณเนี่ยที่ทำไว้ได้อย่างดีนะคะถัดมานะคะในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่าสำหรับคนโสดนะมิวมองว่าดวงในช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นเลยค่ะ มีแนวโน้มที่จะพบเจอคนที่ไม่จริงใจเนี่ยสูงมากเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์ในเรื่องของการเงิน และถ้าคุณนะคะหลงเสน่ห์เขานะมันมีแนวโน้มที่จะถูกหลอกถูกโกงเปเขาจนแบบว่าเสียศูนย์ทุกอย่างเลยนะคะอาจจะทำให้คุณถึงขั้นล้มละลายได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นดวงความรักในช่วงนี้เนี่ยไม่เด่นจึงยังไม่อยากให้คุณไปโฟกัสในเรื่องนี้เท่าที่ควรแนะนำให้ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะการเดินทางการทำสิ่งใหม่ๆแบบนี้จะส่งผลดีต่อดวงของคุณเองค่ะส่วนถัดมานะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วมิวมองว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาทะเลาะกันได้ง่ายมากๆช่วงอารมณ์ที่ทั้งคู่เนี่ยอ่อนไหวนะมีอะไรพูดจาใส่กันนิดนึงเนี่ยกระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะคะปะทะกันได้ง่ายเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างอยู่กันนะคะคนละทิศคนละทางแบบนี้อยู่ในมุมของตัวเองแบบนี้จะทำให้ส่งผลดีกับดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณมากกว่าถ้าหากว่าทะเลาะกันควรที่จะเดินหลีกเลี่ยงออกมาแบบนี้จะทำให้ความรักหรือว่าใดๆก็ตามที่คุณประคับประคองไว้เนี่ยค่ะมันสามารถไปต่อได้แต่ถ้าหากว่าเผชิญหน้ากันตรงๆนะพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาอาจจะส่งผลให้เกิดการทะเลาะแยกทางกันได้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีปัญหามาจากคนรอบข้างเข้ามายุยงส่งเสริมหรือมีปัญหาในเรื่องของมือที่3เข้ามาแทรกได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกหนึ่งสำรับกันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วนะชาวราศีเมถุนนะคะเรามาดูกันนะว่าไพ่อีกหนึ่งสำรับเขาจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่มีคู่แล้วบ้างนะคะใบที่1ครอบครัว ใบที่2ปรับจูนใบที่3หวงแหนมิวมองว่าพลังงาน energy ของคุณทั้งคู่อะค่ะมันคือความรักมันคือการหวงกันน่ะแต่ว่าใดๆคือไม่ค่อยยอมปรับจูนเข้าหากันนะคะมันเหมือนกับว่ามีปัญหาปุ๊บเอาละใส่กันเลยนะคะไม่ค่อยรับฟังความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นของกันและกันเท่าที่ควรนะมองในมุมมองของตัวเองนะคะ The World ขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะคุณจะเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วตัวเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าก็เชื่อมั่นในตัวเองเช่นกันนะคะพอต่างฝ่ายต่างเป็นแบบนี้นะมันเลยกลายเป็นว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ยไม่มีใครยอมใครมันก็เลยทำให้ทะเลาะกันนะคะมองหน้ากันไม่ติดปรับจูนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะไพ่แนะนำว่าอยากให้คุณทั้งคู่ใจเย็นลงลองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนนะคะห่างๆกันเพื่อให้ได้คิดทบทวนให้ได้ใช้เวลาในการคิดนะคะนึกคำนวณต่างๆเนี่ยไปพลางๆก่อนและเมื่อไหร่ที่ใจเย็นลงนะคะลองหาเวลานะทำกับข้าวด้วยกันนะคะหรือว่ากินข้าวร่วมกันออกไปปิกนิกนะคะออกไปทำอะไรใหม่ๆร่วมกันเนี่ยจะทำให้คุณพูดคุยกันหรือว่าปรับจูนกันได้ดียิ่งขึ้นนะในช่วงนี้มิวมองว่าต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกแบบว่าห่วงกันและกันนะคะยังอยากที่จะอยู่ด้วยกันแหละแต่ว่าไม่รู้จะเข้าหากันยังไงอ่ะคนนึงก็คิดอีกแบบนึงอีกคนนึงก็คิดอีกแบบนึงทั้งๆที่ก็ยังรักกันมากๆนะคะยังไงลองนำคำแนะนำในวันนี้ไปปรับใช้ดูนะ อยากให้ทั้งคู่นะคะใจเย็นลงอีกสักนิดนึงนะแล้วก็พูดคุยกันดีๆนะคะรอให้ใจเย็นลงมากๆก่อนแล้วค่อยเข้าหากันจะดีที่สุดนะชาวราศีเมถุนนะคะถัดมานะคะในส่วนของโชคลาภเนี่ยโดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องที่พักอาศัยยังไงลองเสี่ยงโชคจากเลขที่บ้านพักนะคะหรืออาจจะเป็นในส่วนของวันเดือนปีเกิดอายุเบอร์โทรของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวก็ได้เช่นกันค่ะส่วนเลขนำโชคของคุณนะคะในช่วงนี้นะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน มีเลขอะไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนใบที่1นะคะเลข1ใบที่2เลข2ใบที่3เลข8นะคะโอเคยังไงก็ขอให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคของชาวราศีเมถุนทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะหวังว่าคุณจะมีความสุขนะคะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้นะท่านใดถูกใจสไตล์การดูดวงแบบมิวนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้มิวด้วยนะคะไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ